เฮ้ยหลุดแล้วเหรอ
อ่า
<laughs> จับนิดเดียวกระเด็นแล้วทีนี้ อ้าวแล้วกูยังไม่ทันจะโดนเมื่อกี้โดนท่าไหนวะเนี่ยหักเฉยเลย2 ชิ้นแล้วตอนนี้หักโดนท่าไหนวะกลายเป็นหักแล้ว
กลาย เป็นสององค์แล้วนะ
กลายเป็น2 องค์นะหักเดี๋ยวโดนอีกทีหนึ่งคอหักกลายเป็น 3ชิ้นเลย3
เป็นสามองค์
องค์เลย นี่หลวงพ่ออะไรมันเหลือแต่สนิมเนี่ย โอ้โห พระมีแต่สนิม
อันนี้ไม่ได้
มีอันไหนห่วงไหมอันนี้เก๊
หรอ
สมเด็จเก๊ครับ
ฟังคุณพรมเลยนะ
ใช่เก๊ครับเก๊1,000,000%ฮะ
100%
นี่อยู่ไม่กี่หมื่นเองนะต้องบอกพี่ก่อนนะหักแบบเนี้ยหักกะหักคอ
หรอครับ
แล้วก็หักนี่อีกทีหนึ่ง
ดู
หักนี่ นะ พี่ดูตรงนี้นะ สีตรงนี้ทั้งหมดเดี๋ยวเอาอะไรอันนี้ดีจิ้ม คุยกับเขาเลยว่าโอนแล้ว มึงเข้ากล้องมาทำไมล่ะเดี๋ยวเขาเบอร์เห็นเบอร์โทรศัพท์ นี่นะแถบตรงนี้เขาหักแบบนี้แล้วพี่ดูสีนะ สีข้างล่างเห็นไหมสีขาว
ฮะ
ข้างบน สีขาวตรงนี้อีกสีหนึ่ง
อ๋อตรงที่รอยเชื่อมนะฮะ
เห็นไหม ใช่อันนี้คือรอยเชื่อมอย่างนี้หักอย่างนี้
อืม
เห็นไหม
ถ้ามันไม่มีก็จะสีเดียวกันหมดเออ
มันจะขาวหมดเลยถูกต้องโอ้นี่พี่เข้าใจเรื่องพระเนี่ยถูกต้องถ้าไม่หักนะข้างล่างนี่พี่เห็นรอยแตกใช่ไหม
เออ
อันนี้หักตรงนี้ นี่ชิ้นหนึ่ง
อืม
แต่พระโดนเหงื่อกัดแบบเนี้ย เหมือนจะเป็นพระดูลำบากแต่เป็นพระแท้นะแต่โดนเหงื่อกัดจนเน่าหมดแล้ว
คือถ้าคนไม่ชำนาญ
เขาเรียกเนื้อ ภาษาเซียนเขาเรียกเนื้อเน่า
น่าจะเป็นเพราะว่าใส่อันนี้ไง
โดนเหงื่อมันเข้าไงตลับมันเปิดเนี่ย นี่ภาษาเซียนเขาจะเรียกว่าเนื้อเน่าแบบเนี้ย
คือเมื่อกี้คุณบอยพูดปุ๊บที่เรารู้ก็คือเหมือนรอยเชื่อมอะเชื่อมทองอะเชื่อมทองก็จะรู้
เห็นไหม ถ้าถูกต้อง ถูกต้อง นี่ไง
เนื้อใหม่กับเนื้อเก่า
ใช่ครับเพราะว่าข้างบนสีขาวไปไหนแล้วไอตัวชี้ไปไหนแล้ววะกูเอาอยู่นี่อยู่นี่นะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพอโอ้หลุดเลย
เห็นไหม เนี่ยนี่เฮ้ยหลุดแล้วเหรอ
อ่า
<laughs> จับนิดเดียวกระเด็นแล้วทีนี้ อ้าวแล้วกูยังไม่ทันจะโดนเมื่อกี้โดนท่าไหนวะเนี่ยหักเฉยเลย2 ชิ้นแล้วตอนนี้หักโดนท่าไหนวะกลายเป็นหักแล้ว
กลาย เป็นสององค์แล้วนะ
กลายเป็น2 องค์นะหักเดี๋ยวโดนอีกทีหนึ่งคอหักกลายเป็น 3ชิ้นเลย3
เป็นสามองค์
องค์เลย นะครับตรงนี้ อันนี้ไอ้พวกนี้
คือก็ดีแล้วที่คุณบอยพูดเดี๋ยว
อันนี้เห็นชัดนะผม
โอเคโอเค
ไม่โกหกนะพูดตรงๆนะเอาแบบชัดเจนนะ
เข้าใจเข้าใจ แฟร์กัน
อันนี้หลักร้อยอันนี้หลักร้อยอันนี้หลักพัน
อืม
พวกนี้ไม่มีราคาอันนี้หลักพัน
ครับ
พันกว่าบาท
อ่า
หมดนี่ผมเช่าพี่150,000ง่ายๆไม่เกี่ยวทองนะทองผมเอาไปนู่นนะไม่เกี่ยวนะ
อ่าโอเคโอเค
ตรงนี้150,000นี่ไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่เอา
นี่ไม่เอาตรงนี้150,000
150,000 แล้ว
พอพูดไปพูดมาเคาะเดี๋ยวเคาะจับไปมาเดี๋ยวคอหักอีก
อันนี้ เมื่อกี้ขอได้ผมขอสองไม่ได้
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เมื่อกี้ที่เช่าอันนี
พูดเล่น้
คือพระมันเละๆนี่ขายได้ 10,000นะ
ถ้าอันนี้ประมาณเท่าไหร่ถ้าองค์เดียวองค์เดียว
อันนี้70,000
อืมโอ้มันได้องค์นี้
6-7 หมื่น ใช่นี่ก็ไม่กี่หมื่นนี่หักคอนี่คือจบแล้วแล้วอีกชิ้นหนึ่งแถมอันนี้นี่10,000ก็เก่งละ
เหรอ
นี่หลักร้อยหลักพัน
เหรอ
ผมรวมให้ 150,000
นิดหน่อยนะ
อีกหน่อย
17 นะ
ทำไม 16แล้วกันอ่ะผม
17 นะ ขอ ค่ารถกลับบ้าน
โอ้ ค่ารถพี่20,000เลยเหรอ ค่ารถไปไหนเนี่ย
พี่ต้องตีอ้อมไปเชียงใหม่
ตีจะอ้อมไปเชียงใหม่แล้วกลับสิงห์บุรี
กลับประจวบ
กลับประจวบอ๋อ
อ๋อต้องไปสิงห์ก่อนแล้ว
โอ้โหทำไมพี่ใจ
เฮ้ยคุณบอย
จะกลับโดยตรงประจวบไม่ได้เลยต้องขึ้นไปสิงห์เชียงใหม่แล้วอ้อมกลับ
คุณ ผมเห็น คุณบอยไลฟ์สดทีไรนะใครขอมาคุณบอยไม่เค
ไม่เคยปฏิเสธ
ย เออใช่เพราะอย่าไปปฏิเสธผมอุ้ยเดี๋ยว
โอ้โห โอ้โหตีอ้อมไปเชียงใหม่บ้านอยู่ประจวบตีอ้อมไปเชียงใหม่
ผมลืม ผม ลืมมีนี่ถุงหนึ่ง
แล้วอ้อมกลับ มีถุงนึงอ่ะ
<laughs> ผม
โอ้โห
ลืมไป
ตีอ้อมไปเชียงใหม่แล้วค่อยกลับประจวบ
เกือบ ใช่วันดีจะไปเอาตังค์ที่เชียงใหม่ก่อนแล้วกลับมา
อ่ะพูดจริงพูดเล่น
เปล่า
งงไปหมดแล้วกูเจอแต่ละคน โอ้โห
ผมต้องเอาบิ๊กไบค์ขึ้นไป
ขับรถต่อขับรถขับมอเตอร์ไซค์มาเหรอเนี่ยนี่ขับมอเตอร์ไซค์มา
เออไม่ เนี่ยขับรถยนต์
อ๋อนึกว่าขับมอเตอร์ไซค์มา
ไม่จะไปเที่ยวไงหาตังค์ไปเที่ยว
อ๋อ อันนี้เรื่องจริงหรือเรื่องเล่นเนี่ยชักเริ่มไม่เชื่อพี่แล้วนะ
อ้าว ขับจริงขับเขาเล่จริงขับเที่ยวกันอะ
โอเค อ๋อ
เราจะถ้ามีตังค์ก็จะไปเที่ยวไง
อือหือ
ไม่มีตังค์ก็ไม่ไปเที่ยว
โหอันนี้เท่มากเลยเลี่ยมเก่าทุกองค์เลยแต่ไม่เล่นกันสักองค์
อืมนั่นจะเป็นแบบพระแถวบ้านมั้ง เนี่ยสีขาวผมไม่ขับ
สรุปบ้านอยู่ประจวบ แต่จะกลับบ้านให้ขึ้นไปเชียงใหม่ก่อนแล้วค่อยอ้อมลงมา
คือ สีขาวไม่ขับจริงขับจริง
อ๋อโอเค
ขับแถวนี้ถ้าเกิดว่ามีตังค์ก็ไปเที่ยว
มีตังค์นี่ยังไม่มีตังค์อยู่เหรอเนี่ย
ยัง
โอ้โหอันนี้มัน
ตอนนี้คุณบอย เศรษฐกิจมันอย่างนี้มันก็
เศรษฐกิจไม่ดีใช่ครับ
ไม่งั้นก็ไม่อยากปล่อยหรอกคือบางทีมัน
โอ้โหแล้วผมจะเช่าอะไรพี่เนี่ย
ต้องหมุนหมุน
หมดหรือยังมีถุงไหม
หมดละหมดละมันมีแต่จิปาถะดูแล้วมันไม่ใช่
เดี๋ยวผมดูก่อนว่า ผมจริงๆ150,000ก็เต็มข้อแล้วนะนี่ขึ้นมา160,000นี่ก็ผมก็เครียดแล้วเนี่ย
อืม อ๋อจะหาแถมใช่ไหมหาแถมสักองค์
นี่ก็วัดอะไรก็ไม่รู้ พี่เอาเหอะ160,000นี่ก็
อันน่ะไปคุณบอยเลือกองค์ที่เป็นนาคก็ได้อะ
ไม่มีราคา